อ้าวพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 2:20 น.นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
ป่าชายเลน
อ่าวคุ้งกระเบน
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ นี่ครับ ห้ามจอดตลอดแนว
ไป
อ้าวมีทำอะไรตรงนี้
อ้าวก็ดูนี่ครับ แผนที่ของอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณยิง
อยู่ตรงไหนคะพี่หนูไม่รู้เลย
นี่จุดที่1นะครับกำเนิดคุ้งกระเบนครับผม เดี๋ยวเราจะดูจุดที่1ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่2กันต่อ อ้าวเราไปกันเลย
อันนี้ต้นอะไรคะน้องอิง
ต้นโปร่งแดง
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no.
อ้าวทางนี้ครับมาทางนี้ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาที่2ตอแสมนะครับ ป่าชายเลนของเราคืออะไรครับคุณยิง
ป่าชายเลนคือสังคมพืชและสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เกิดขึ้นในภูมิประเทศเขตร้อนชื้น บริเวณชายฝั่งทะเล ซึ่งมีดินเลนและน้ำทะเลท่วมถึง พันไม้ยืนต้น ได้แก่โกงกางเป็นสำคัญ ดังนั้นนะคะ ต้นไม้ยืนต้นชนิดอื่นเนี่ยจะมีเช่น ปะสักหรือพังกาหัวสุม หรือแสมทะเล หรือลำพูทะเลนั่นเองค่ะคุณขนุน
อ๋อแบบนี้นี่เองครับ ต่อไปเราจะไปศาลาที่3กันเลยนะครับ ไปเลยครับผม
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me.
นี่ครับ พวกเราอยู่ศาลาที่3นะครับ ดงฝาดนะครับ จะเป็นระบบรากของไม้ในป่าชายเลนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศาลาที่4นะครับ ไปครับผม
Toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a
นี่นะครับต่อไป เราอยู่กันที่ศาลาที่ 4 ป่าปลูกนะครับ ป่าปลูกจะเป็นต้นกงกลางใบใหญ่และต้นกงกลางใบเล็กนะครับ ที่ขึ้นอยู่กับ อย่างหนาแน่นรอบๆศาลาแห่งนี้นะครับผม ต่อไปเราจะไปจุดศาลาที่ 5 เลยครับ ไปกัน ปูสม ปูอ่ะ ยิง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาที่ 5 ค่ะ มีชื่อว่าปู่แสม เป็นต้นไม้ผู้สร้างแผ่นดินนะคะ แสมขาวขนาด ใหญ่ต้นนี้นะคะ ชาวบ้านนิยมเรียกติดปากกันว่าปู่แสม ต้นแสมทุกชนิดนะคะ เป็น เหมือนทัพหน้าหรือกำลังอันสำคัญที่จะบุกเบิกเพิ่มพูนพื้นดินเลนให้กับป่าชายเลน ยืนล้ำกว้างออกไปในทะเลได้ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ระวังลิงตัวนี้แย่งกระเป๋านะคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เอามา
ไม่ อ๋อ ตอนนี้นะครับเราอยู่ศาลาชมวิวนะครับ ดูบรรยากาศดิครับ มีภูเขามีทะเล โอ้วิวดีจริงๆนะครับบรรยากาศเป็นไงครับคุณยิง
ดีมากค่ะ บรรยากาศดีดี
ผ่อนคลายมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไป ศาลาต่อไปกันเลยครับผม ไป
Feel myself alive, 'cause it's easy to be a victim, easy to be a toll. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Turning someone broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison feelings. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison feelings. Toxic.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อสุพนัทแซ่ลิมครับชื่อเล่นชื่อนัทครับ
อ๋อ ครับพี่นัททำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อผมอยาก
เป็นเจ้าหน้าที่ครับ
อ๋อครับผมอยากทราบว่าการอนุรักษ์ของอ่าวคุ้งกระเบนนะครับป่าชายเลนแห่งนี้เป็นมายังไงเหรอครับ
เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเทพรัตน์
อืม
การอนุรักษ์ธรรมชาตินั้นนะครับทำให้นักเรียนครับได้ศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติครับ ว่าประโยชน์ของการปลูกป่าชายเลนเป็นยังไงครับ สภาพแวดล้อมเช่น ระบบการ พึ่งพาอาศัยของสัตว์น้ำ ตามป่าโกงกางนี้ครับ เป็นการอนุรักษ์พื้นดินไว้ ให้ยึดติดกับพวกต้นป่าโกงกางครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ นะครับศาลาคายักตรงนี้นะครับ สามารถพายเรือคายัก ไปดูรอบบริเวณป่าชายเลนได้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเรือคายักนะครับไงคุณอิงเป็นไงครับ
เมื่อเราอยากเข้าชม ป่าชายเลนนะคะ เราจะมีค่าบริการ 1 ฝีพาย 50 บาทต่อชั่วโมง 2 ฝีพาย 100 บาทต่อชั่วโมง และ 3 ที่นั่ง 100 บาทต่อชั่วโมงค่ะ อยากเที่ยวชมป่าโกงกางก็สามารถลงไป ชมได้ค่ะ
ไปด้วยได้ไหม อิงกระโดดมา
แบบนี้กี่ฝีพายคะคุณอิง
3 ฝีพายหรือ 3 ที่นั่งค่ะ 100 บาทต่อชั่วโมง
ไป
ไป ศาลาโกงกางนะครับ เป็นศาลาที่6นะครับ ต้นโกงกางใบเล็กนะครับ เป็นพันไม้เด่นของสังคมพื้นป่าชายเลนณที่แห่งนี้นะครับ ไม้โกงกางใบเล็กจะขึ้นในพื้นที่ดินเลนอ่อนแนวด้านนอกสุดที่มีน้ำทะเลท่วมถึงเกือบทุกวันนะครับ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเองถ่ายแล้ว ก็เดี๋ยวเองถ่ายใช่ปะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นหอดูเรือนยอดไม้นะครับ ซึ่งจะมีทางเดินขึ้นไปนะครับ โดยผมจะไม่เดินครับ ผมจะวาร์ปนะครับ 3 2 1อ้าวเรามาถึงกันแล้วครับ ด้านบนหอดูเรือนยอดไม้นะครับ ดูบริเวณรอบๆนะครับกล้องแพนไปเลยครับ เป็นไงครับ เห็นยอดไม้กันหรือเปล่าครับทุกคน สวยไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันเลยครับ ว้าเหมือนเดิมนะครับ 3 2 1แล้วมาถึงกันแล้วนะครับ ข้างล่างโอ้ไม่ไหวครับ ผมเลยว้ามาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปศาลาต่อไปเลยนะครับ ไปกันเลย ต่อไปนะครับ ทางนี้นะครับจะเป็นศาลาประมง ศาลาลำพูนนะครับ แล้วก็ทางออกที่เราจะไปที่จอดรถกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม
There's no way I can save me.
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tough. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need someone broken heart, don't get in my mind.
ศาลาที่ 10 นะครับ ป่าไม้และประมงครับผม ไป
ปัจจัย 4 นะคะ ป่าชายเลน เป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์มากมาย ต่อการดำรงชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเล และปากน้ำที่มีป่าชายเลนอยู่ ปัจจัย 4 ของป่าชายเลนนะคะ ได้ถูกใช้ในหลายแง่ ตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น การใช้เนื้อไม้ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัย เช่น โกงกาง ตะบูน จ่า และฝาด อีกทั้งนะคะยังเป็นการนำป่า ไม้ชายเลนเนี่ยมาย้อมเพื่อใช้ในการทำเครื่องนุ่งห่ม เช่น โปง ตะบูน และปลาสักค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการนำพืชจากป่าชายเลนมาประกอบอาหารด้วยค่ะ เช่น ขลู่ ปรงทะเล ปลาสัก และอาหารจากสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนนั่นเองค่ะ เมื่อเจ็บป่วยนะคะ เรายังสามารถใช้สมุนไพรจากป่าชายเลนมาเป็นยาในการรักษาโรคต่างๆ ได้ด้วย เช่น ขลู่ โกงกาง หรือตาตุ่มทะเลนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะครับ คือที่
เราถึงกันแล้วนะครับสวนสมุนไพรป่าชายเลน นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ หงอนไก่ทะเลครับปกติผมเห็นแต่ในฟาร์มนะครับ แสมทะเลตาตุ่มทะเล หยีทะเลนะครับ โกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่ พังกาวหัวสุมดอกแดงนะครับ แสมดำนะครับ พังกา หัว สุมดอกขาวนะครับ แล้วก็ แสมขาว ตามมาครับตามมาครับ เบญจมาศ น้ำเค็มครับ อ้าวระวังครับระวังครับ อันนี้ครับจะเป็น กงทะเล ต่อมาจะเป็น ตะบันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ โป่งแดง ระวังลิงกัด อ้าว ศาลานี้ก็คือลำพู ไปกันต่อ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2545 ณ ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
พื้นที่ป่าชายเลนนะครับ ที่ปลูกมาแล้ว ถ้าแน่นเกินไปแสงแดดส่องลงไปไม่ถึงนะครับ ไม่มีออกซิเจน สัตว์น้ำไม่สามารถอยู่ได้ จำเป็นต้องตัด สางและไม้ที่ตัดสางออกนะครับ ให้นำไปเผาถ่านหรือใช้ประโยชน์อย่างอื่น พื้นที่ป่าชายเลนควรขุดเป็นหลุม เป็นแอ่งบ้าง เพื่อเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำนะครับ ศาลานี้ครับจะเป็นศาลาประมง หันไปดูได้เลยกันนะครับผม เป็นยังไงครับ จะมีบ่อเลี้ยงกุ้งอยู่นะครับ จะมีเครื่องออกซิเจน เพื่อให้ออกซิเจนกับกุ้งนะครับ
ที่เขาพูดว่าทำกุ้งกุลาดำนี้ทำให้เกิดมลพิษ ถ้าทำไม่ดี ถ้าทำอย่างแร้งแค้นก็จริง ทำให้ทะเลเป็นพิษ แต่เดี๋ยวนี้มีวิธีที่จะทำให้กุ้งกุลาดำนี้เป็นรายได้ได้ดี และไม่เป็นมลพิษตรงข้ามจะทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะสร้าง และส่งออกกุ้งกุลาดำเป็นล้ำเป็นสัน และมีคุณภาพสูง
ว้าว กุ้ง
ศาลานี้นะครับคือศาลาเชิงตุงนะครับ ไปกันต่อเลย
ฮันแน่ขณะนี้เวลา 13:30 น.นะครับ ตอนนี้เรา
พวกเรา ออกจากป่าแล้วนะคะ
เย้
กลับบ้าน
ขอบคุณครับ